สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทที่จะทรงสืบสานกีฬาเรือใบ เพื่อสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงสืบสานรักษาและต่อยอด การส่งเสริมการเล่นกีฬาเรือใบ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรด้วยการส่งร่วมการแข่งขันกีฬาเรือใบ2รายการ โดยครั้งแรกทรงร่วมการแข่งขันเรือใบนานาชาติ ชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพรีกัตตาครั้งที่ 35 ทรงนำทีมเรือใบวายุเข้าเส้นชัยเป็นที่1ทั้ง2รอบของการแข่งขัน ครั้งที่2สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร่วมการแข่งขันเรือใบข้ามอ่าวไทยประจำปี 2567 ทรงเป็นผู้แทนทีมวายุซึ่งเป็นทีมชนะเลิศการแข่งขันกีฬาเรือใบข้ามอ่าวเส้นทางหาดชะอำจังหวัดเพชรบุรีไปยังอ่าวเตยงามจังหวัดชลบุรีรับพระราชทานรางวัลนิรันดรหางเสือเรือพระที่นั่งเวคาของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจากพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสร้างความปลื้มปิติต่อประสบนิกรชาวไทย อีกทั้งยังทรงมุ่งหวังที่จะสืบสานกีฬาเรือใบของไทยให้เป็นที่ยอมรับในระดับชาติและระดับนานาชาติรวมทั้งส่งเสริมสร้างแรงบันดาลใจแก่นักกีฬาเรือใบรุ่นใหม่ ทรงพระกรุณารับการกราบบังคมทูลเชิญเข้าร่วมการแข่งขันร่วมกับทีมเรือใบวายุรายการปอโต้พอร์ทัน52 Super Series Sailing Week ณ ราชอาณาจักรสเปน
ต้องชมท่านว่าท่านอยู่ใน เรือแล้วก็ร่วมกับทีมเรือ อย่างแน่นหนา แล้วก็ วันนี้ก็เราก็โชคดีว่าโชคดีที่ลมมาทิศทางตามที่ท่านได้บอกด้วย เพราะท่านก็ได้ช่วยดูทางด้านท้องฟ้าอากาศในฐานะที่ท่านเป็น นักบินนะฮะเที่ยวแรกที่ได้มีโอกาสเล่นกับท่านเนี่ยก็คือที่ภูเก็ตคิงส์คัพ แล้วก็หลังจากนั้นก็ช่วงที่ข้ามอ่าว จากหัวหินไปสัตหีบ อันนั้นก็ได้ที่หนึ่งฮะแต่ว่าในฐานะที่มาระดับนี้เนี่ยเรามาแข่งใน สนามอินเตอร์ระดับนี้นี่ก็ต้องใช้สมาธิมากขึ้น แล้วก็เราก็จะพยายามพัฒนาตัวไปเรื่อยๆ
ผมเป็น blinder บนทีม Vayu แล้วก็เรามาแข่งที่ TP52 Super Series ที่ Puerto Portales ประเทศสเปนนะครับ ท่านสอนเราแข่งเรือใบเก่งมากเลยครับโชคดีที่ท่านมาดูแลเราพยายามให้เราเป็นทีม ให้ทุกคนคุยด้วยกัน แล้วก็ให้ออกแรงเยอะที่สุดเวลาเราแข่งครับ
ผมภูมิใจด้านมากที่ได้เป็นตัวแทนคนไทย It's a great honor to have her racing with us this week. And she's been super helpful with the weather forecasts and managing the wind. She's been noticing, as a pilot, she's been great at noticing all the wind shifts up high and cloud cues that will let us race better on the race course. As Team Vayu, we're going to target and try and do our best every day and make sure that the team works together and we keep chipping away and take one place at a time.
ดีใจถึงแบบ ราชินีมาแข่งด้วยครับ เพราะว่าแบบอย่าอันนี้แบบ ดังมากเพราะกีฬาเราแล้วก็ช่วยกีฬาเรือใบในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกด้วย เพราะว่าแบบ ถ้ามาแบบแข่งที่นี่ทุกอย่างทุกคนในสเปนรู้จักว่าเราก็แบบมีแบบ ราชินีของเรามาแข่งด้วย แล้วก็แบบ อย่าทุกคนที่นี่ก็แบบตื่นเต้นแล้วก็ดีใจด้วย
นอกจากทรงเป็นกำลังสำคัญของทีมเรือใบวายุในการแข่งขันแล้ว ยังได้บังเกิดคุณูปการอันใหญ่หลวงแก่วงการกีฬาเรือใบของไทยในระดับโลกอีกด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
เวลา 9:47 นาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดี กองพลพัฒนาที่ 2 ค่ายสุรธรรมพิทักษ์อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งตั้งขึ้นเมื่อปี 2562 ในพื้นที่ว่างเปล่า ภายในโครงการบริหารจัดการพื้นที่ฝึกทางยุทธวิธี และแปลงทดลองเกษตรกรรมกองทัพภาคที่ 2 เชิงบูรณาการรวม 90 ไร่ โอกาสนี้ทรงเปิดศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่อีสานใต้ และการบรรจุเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน โดยกองพลพัฒนาที่ 2 ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่โครงการ พร้อมกับทรงเปิดศูนย์ผลิตสัตว์ปีกพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่อีสานใต้แยกสวนนครราชสีมา และศูนย์ผลิตพันธุ์กบพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่อีสานใต้ ปัจจุบันกองทัพภาคที่ 2 มีหน่วยเข้าร่วมโครงการทหารพันธุ์ดี 51 หน่วยใน 12 จังหวัด ตั้งอยู่ในค่ายทหารพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน 20 ค่าย ได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้จัดตั้งศูนย์ ผลิตเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานใต้ ในพื้นที่โครงการทหารพันธุ์ดี กองพลพัฒนาที่ 2 ค่ายสุรธรรมพิทักษ์เมื่อปี 2564 ช่วยเพิ่มการผลิตเมล็ดพันธุ์ผักที่มีคุณภาพ สะสมไว้เป็นเมล็ดพันธุ์พระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบภัย และราษฎรในพื้นที่ห่างไกล การจัดสร้างอาคารบรรจุเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนส่งผลให้สามารถดำเนินงานบรรจุซองพระราชทานได้ 1,500 ซองต่อชั่วโมง ในการนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเมล็ดพันธุ์ถั่วพระ เป็ดเทศกบินบุรี ตู้เกิดตู้ฟัก เครื่องกกลูกไก่ลูกเป็ด กบนานครราชสีมา กบนาลูกผสมระหว่าง กบนครนายกและกบนาทุ่งกุลา โดยได้พระราชทานแก่หน่วยทหารในจังหวัดต่างๆ เพื่อใช้ประโยชน์ในโครงการทหารพันธุ์ดี และพระราชทานแก่ราษฎร ศูนย์ผลิตสัตว์ปีกพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานใต้ แยกสวนนครราชสีมา ดำเนินการโดยกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 23 เลี้ยงไก่ประดู่หางดำและไก่หางเหลืองขาว สามารถผลิตลูกไก่มอบเป็นพันธุ์สัตว์ปีกพระราชทาน และนำไปสนับสนุนภารกิจของหน่วยแล้วจำนวนหนึ่ง โดยในปี 2567 มีเป้าหมายการผลิตลูกไก่ทั้ง2สายพันธุ์จำนวน 1,120 ตัวส่วนศูนย์ผลิตพันธุ์กบพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานใต้ โดยกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 3 เริ่มเลี้ยงกบนาตั้งแต่เดือนมีนาคม 2565 ปัจจุบันเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์กบ จานนา กบนานครนายก และกบนาทุ่งกุลา ได้แจกจ่ายลูกกบให้ประชาชนและครอบครัวกำลังพลที่สนใจนำไปเลี้ยงแล้ว 1,300 ตัว ปีนี้ตั้งเป้าผลิตลูกกบ 60,000 ตัว เพื่อเตรียมแจกจ่ายแก่ประชาชน และครอบครัวกำลังพล เพื่อนำไปเลี้ยงเป็นอาชีพ หรือเป็นรายได้เสริม ในการนี้ประทับรถรางพระที่นั่งทอดพระเนตรการดำเนินงานปลูกผักปลอดภัยและกิจกรรมต่างๆที่ผ่านมา โครงการได้ขยายผลการดำเนินงานสู่โครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง โครงการในพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยขอพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักเพื่อมอบแก่ทหารกองประจำการนำกลับไปปลูกที่ภูมิลำเนา และยังได้ขยายผลออกสู่ชุมชนเครือข่ายภายใต้โครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย โดยเข้าไปยังโรงเรียนในพื้นที่อีสานใต้ 33 โรงเรียน โดยนำเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานมอบให้ครูและนักเรียน ได้เรียนรู้การปลูกผักปลอดภัย เพื่อเป็นอาหารแก่นักเรียน ส่งเสริมให้นำไปปลูกผักบนพื้นที่ว่างภายในบ้าน เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัว ช่วงบ่ายเสด็จพระราชดำเนินไปยังลานนวมินทร์สวนบุ่งตาหลัวเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 โอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัสแก่ทหารพันดี ค่ายสุรนารีและค่ายสุรธรรมพิทักษ์เพื่อเป็นแนวในการปฏิบัติงาน หน้าที่ของทหารไม่เฉพาะการป้องกันประเทศโดยตรง แต่การให้ประชาชนอยู่ดีกินดีทำมาหากินช่วยเหลือตนเองได้ เป็นหน้าที่อีกประการหนึ่งเช่นกัน
ทหารที่ได้มารับราชการที่นี่ก็พยายามที่จะ เรียนรู้เรื่องที่ จะ ทำช่วยใน ด้าน อาชีพการงานที่นอกจากจะมาช่วยเหลือ ตนเองและครอบครัวแล้ว เมื่อ ออกจาก ราชการหรือปลดประจำการ ไปแล้วก็ ในระหว่างที่ประจำการก็ได้ช่วยเหลือ ประชาชนราษฎรซึ่งเป็นหน้าที่อย่างหนึ่งที่ทำให้บ้านเมือง อยู่ร่มเย็นเป็นความมั่นคง
เวลา 15:56 น.เสด็จออกณวังสรรพทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนำคณะกรรมการอำนวยการจัดงานร้านกระทรวงสาธารณสุขเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านกาชาดกระทรวงสาธารณสุขในงานกาชาดประจำปี 2566 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางสาวสุกัญญาประจวบเหมาะประธานสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากบำรุงสภากาชาดไทยประจำปี 2566 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทยโอกาสนี้สภาสมาคมสตรีแห่งชาติทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถ ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์อาทิตย์อังการนนท์คณบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลและประธานคณะกรรมการบริหารมูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำนางสาวธราวิริยะพานิชและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินเลขที่ 42296 ตำบลลาดยาวอำเภอจตุจักรกรุงเทพมหานครเพื่อใช้ประโยชน์ด้านสุขอนามัยของผู้สูงอายุมูลนิธิรามาธิบดี หม่อมหลวงจิรพันธ์ทวีวงศ์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานำนายชองคริสตอฟ อังเดรฟัวซองฟิลิปิประธานกรรมการบริหารบริษัทอีสต์เวสต์ซีจำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นายปรีชาบุญยินทุและนางกัณรัตน์บุญยินทุภริยาพร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ปัจฉาฉัตราพรบุตรีบริรับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลแผนกวิทยาศาสตร์พุทธศักราช 2535 เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิอนันทมหิดลและสมทบทุนมูลนิธิสถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูทางการแพทย์แห่งชาติ นายแพทย์ฉัตรชัยชมพูทัศน์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระพุทธรูปบูชาสมเด็จองค์พระปฐมบรมมหาศาสดาแสงประทีปชัชวาลหล่อโลหะบรอนซ์นอกชุบทองแท้และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา นางสาวชมัยพรประพัฒน์พงศ์กรรมการบริษัทสื่อสากลจำกัดนำคณะกรรมการบริษัทคณะกรรมการโครงการลมหายใจไร้มลทินพร้อมด้วยคณะผู้ดำเนินการจัดงานประกวดกิจกรรมเสริมสร้างค่านิยมแห่งความซื่อสัตย์สุจริตปี 2566 และเยาวชนผู้ชนะการประกวดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนานายดุรณีเอ็ดเวิร์สกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิข้าวไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำนายสุกันสังวรรณะปราชญ์ชาวบ้านจังหวัดสุพรรณบุรีและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายข้าวหอมมะลิข้าวมะลิดำข้าวหอมสุพรรณบุรีที่ปลูกในเขตหนองหญ้าไซในโครงการหว่านวันแม่เก็บเกี่ยววันพ่อและนายธนนนท์เตรียมชาญชัยประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Net Zero Carbon จำกัดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย พลเรือเอกสุวินแจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการทหารเรือนำผู้แทนกองทัพเรือผู้แทนศูนย์ไทยอาสาป้องกันชาติในทะเลผู้แทนกลุ่มสมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติในทะเลสมาคมประมงหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายปลากระตักแห้งปลาทูเค็มปลากระป๋องน้ำปลากะปิและเกลือไอโอดีนเพื่อสนับสนุนโครงการต่อต้านโรคขาดสารไอโอดีน ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการนำคณะผู้บริหารและคณะครูกลุ่มโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและกราบบังคมทูลรายงานการปฏิบัติราชการของกลุ่มโรงเรียนในโอกาสนี้ครูที่จะเกษียณอายุราชการในปี 2567 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาและรับพระราชทานเข็มที่ระลึก
ที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 445 อำเภอเบตง จังหวัดยะลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี เชิญสิ่งของพระราชทาน 180 ชุดไปมอบแก่ผู้ปฏิบัติงานด้านความมั่นคง ประกอบด้วยชุดเฝ้าตรวจชายแดนที่ 4405 4406 กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 445 หมวดเฉพาะกิจรักษาความปลอดภัยสนามบินเบตง สถานีตำรวจภูธรเบตง กองร้อยป้องกันชายแดนที่ 1 อาสาสมัครรักษาดินแดนอำเภอเบตง และชุดคุ้มครองตำบลเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ ป้องกันรักษาความสงบสุขให้แก่ประชาชนและประเทศชาติ โดยได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปกล่าวให้ได้รับทราบด้วย ในตอนบ่ายองคมนตรีเดินทางไปยังชุมชนบ้านบ่อน้ำร้อนอำเภอเบตงเชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจำนวน 110 ชุด ไปมอบแก่ประชาชนชุมชนพหุสังคม มีทั้งชาวไทยจีนและมุสลิม ชุมชนบ้านบ่อน้ำร้อน กองพันราษฎรอาสาสมัครรักษาเมืองเบตง และไทยอาสาป้องกันชาติ พร้อมกับเยี่ยมชมกิจกรรมของชุมชนบ้านบ่อน้ำร้อน ซึ่งเป็นหมู่บ้านแห่งแรกๆของอำเภอเบตง ที่ได้รับการพัฒนาเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว มีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญได้แก่ บ่อน้ำร้อนสวนไม้ดอกเมืองหนาวอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อุโมงค์ปิยมิตรเบตง ทั้งยังเป็นแหล่งผลิตอาหารที่สำคัญของอำเภอเบตง มีการเลี้ยงไก่เบตง ปลานิลปลาจีน และเป็นหมู่บ้านประเพณีวัฒนธรรมต้นแบบ ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่ทำให้ประชาชนมีรายได้จากการท่องเที่ยว จากนั้นไปติดตามการดำเนินงานของกลุ่มขยายผลไม้ดอกทานโตอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอทานโต ซึ่งเป็นหนึ่งใน 4 กลุ่มขยายผลของโครงการไม้ดอกเมืองหนาวอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอเบตงจังหวัดยะลา ปัจจุบันมีสมาชิก 9 คน มีพื้นที่เพาะปลูกไม้ดอก 7 ไร่ เริ่มปลูกไม้ดอกเมืองหนาวและไม้ดอกไม้ประดับเพื่อการค้าในปี 2562 เดิมสนใจการปลูกผักและไม้ดอก ต่อมาได้รับคำแนะนำให้ศึกษาเรียนรู้การปลูกไม้ดอก และมีโอกาสเข้าศึกษาดูงาน ณ ศูนย์บริการพัฒนาขยายพันธุ์ไม้ดอกไม้ผลบ้านไร่ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ ทำให้เข้าร่วมเป็นเครือข่ายการปลูกไม้ดอก ในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ปัจจุบันปลูกดอกปทุมมา 24 สายพันธุ์ รวมถึงดอกดาวเรืองและดอกเบญจมาศ ซึ่งให้ผลผลิตได้ตลอดทั้งปี
องคมนตรีติดตามการดำเนินโครงการบริหารจัดการพื้นที่โรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่ 4 จังหวัดบุรีรัมย์ ที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำนางรองอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์พลเอกกัปนาถ รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงไปประชุมติดตามการดำเนินโครงการบริหารจัดการพื้นที่โรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่ 4 โดยมีผู้ราชการจังหวัดบุรีรัมย์และผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่ 4 ตั้งขึ้นเมื่อปี 2525 ที่อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรเข้าสู่โรงงานแต่ได้ปิดกิจการลงเมื่อปี 2543 เนื่องจากวิกฤตเศรษฐกิจและในปี 2567 มูลนิธิโครงการหลวงได้น้อมนำพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการพระราชดำริต่างๆไปขยายผลการพัฒนาพื้นที่อื่นๆนอกเขตพัฒนาภาคเหนือโดยเลือกจังหวัดบุรีรัมย์เป็นพื้นที่พัฒนาแห่งแรกในภาคตะวันออกเฉียงเหนือขณะนี้ได้สำรวจพื้นที่การใช้ประโยชน์เพื่อตั้งเป็นสถานีวิจัยและพัฒนาอาชีพมูลนิธิโครงการหลวงเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในปี 2551 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีซึ่งเป็นหน่วยงานสนับสนุนของมูลนิธิเข้าไปขับเคลื่อนการใช้ประโยชน์ที่ดินโดยจัดตั้งวิสาหกิจชุมชนดำเนินการวิจัยสาธิตและผลิตสินค้าชุมชนอาทิน้ำเสาวรสกระเจี๊ยบเข้มข้นข้าวกล้องงอกและกระเช้าของขวัญ
ที่สำนักงานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เป็นประธานในพิธีรับมอบเงินโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบทุนมูลนิธิเพื่อสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยและสงเคราะห์ด้านการศึกษาจากนั้นมอบโล่ประกาศเกียรติคุณแก่นายธีรพงศ์ศิลาชัยศิษย์เก่าโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 29 จังหวัดศรีสะเกษที่ได้รับรางวัลเหรียญเงินจากการแข่งขันกีฬายกน้ำหนักโอลิมปิก 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสรุ่น 61 กิโลกรัมชายพร้อมทั้งกล่าวชื่นชมที่สร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศและรับมอบรถยนต์ตู้1คันสำหรับใช้ในกิจการต่างๆของมูลนิธิซึ่งมูลนิธิจะนำเงินโดยเสด็จพระราชกุศลและรถยนต์ตู้ที่ได้รับไปใช้ตามวัตถุประสงค์ให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยที่เกิดขึ้นทั่วประเทศรวมทั้งมอบเงินสงเคราะห์แก่ครอบครัวที่เสียชีวิตจากสาธารณภัยให้การสงเคราะห์ด้านการศึกษาอาทิการมอบทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์และสนับสนุนกิจการของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั้ง 67 โรงเรียนทั่วประเทศตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดการดำเนินงานของมูลนิธิเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและวันนี้มูลนิธิได้จัดเตรียมสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภค 2,000 ชุดไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย